กรรไกรนี่นะครับตัดแต่งง่ายครับไม่ต้องไปซื้อหาอะไรมา สวัสดีครับทุกท่าน เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเวลาเดิม สิบแปดจุดสามศูนย์ น ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับโดยวันนี้ผมจะพามาดูพืชผักทางการเกษตรนะครับในบ้านของผม นี่เป็นต้นโหระพานะครับแล้วก็ต้นกะเพราอีกต้นหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำเพื่อบำรุงต้นโหระพาดูต้นโหระพาต้นนี้ครับเพื่อนๆนะงามแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแตกยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับต้นสมบูรณ์ดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูต้นที่ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ไม่ติดยอดนะครับและไม่แตกนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆต้นนี้แตกยอดดีนะครับนะดูนะครับ ครับเพื่อนๆมาดูต้นนี้ครับ ติดแต่ดอกและก็ใบก็เล็กด้วยนะครับสำหรับต้นโหระพาแบบนี้นะครับไม่งามเราจะทำอย่างไรกับต้นโหระพาต้นนี้นะครับเพื่อให้ใบใหญ่ๆและใบงามและไม่แตกดอกแบบนี้นะครับโดยผมจะใช้วิธีการตัดนะครับนะตัดยอด ตรงที่เป็นดอกแบบนี้นะครับเพื่อให้เขาแตกออกมาใหม่นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราจะตัดไปแบบนี้ครับ ตัดเอาดอกออกให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าต้นดอกโหระพาแบบนี้นะครับหรือว่าต้นกะเพรานะครับถ้าติดดอกแบบนี้ใบจะเล็ก ต้นโหระพาต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นต้นในบ้านของผมนะครับใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆแตกยอดงามๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย แบบนี้งามแน่นอนครับ โดยใช้ปุ๋ยที่ผมจะทำการผสมให้เพื่อนดูนี้นะครับ เร่งใบนะครับนะเร่งราก ทำให้พืชของเรางามและใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับสำหรับพืชกินใบ โดยในการทำปุ๋ยสำหรับบำรุงต้นกะเพราและต้นโหระพาในวันนี้นะครับเราจะใช้เพื่อนๆดู เป็นกะปิ กะปิอะไรก็ได้นะครับที่เราใช้ในครัวเรือนของเรานะครับนะ แบบนี้แล้วก็น้ำซาวข้าวครับในกะปินี้นะครับจะช่วยเร่งให้พืชของเราใบเขียวขึ้นรากเดินเร็วขึ้นและหาอาหารได้เร็วขึ้นนะครับบำรุงต้นพืชนั่นเองนะครับและสำหรับน้ำซาวข้าวนี้นะครับมีประโยชน์มากมายในสมัยโบราณนะครับเมื่อเราทำการซาวข้าวเสร็จส่วนมากเราก็จะไปรดน้ำต้นไม้กันนะครับสำหรับคนสมัยโบราณหรือสมัยก่อนนี้นะครับ แต่สำหรับในการที่ผมจะทำปุ๋ยวันนี้นะครับเราจะใช้ เพื่อนๆดูนะครับกะปินะครับ หนึ่งช้อนพูนๆเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับในนี้นะครับผมจะตักมาก่อนครับ น้ำซาวข้าวที่อยู่ในกระป๋องนี้นะครับ มีจำนวนห้าลิตรนะครับเพื่อนนะห้าลิตร โดยเราจะมาผสมกับ กะปินะครับอยู่ข้างนอกก่อนนะครับเพราะว่ากะปิจะละลายยาก และหลังจากนั้นนะครับเราจะคนนะครับเพื่อนๆนะบี้กะปิ กับน้ำซาวข้าวให้เข้ากันดีก่อนนะครับให้ละลายนั่นแหละครับคือให้กะปิละลายในน้ำนะครับ นะครับน้ำซาวข้าวเมื่อผสมกับกะปิแล้วนะครับก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับหลังจากเราคนเสร็จเรียบร้อยเมื่อกะปิละลายเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเทลงไปในน้ำซาวข้าว ห้าลิตรที่เราเตรียมไว้นี้นะครับและหลังจากนั้นเราจะทำการคนครับเพื่อนๆนะ คนทั้งสองสิ่งให้เข้ากันเลยครับระหว่างน้ำซาวข้าวกับ กะปิที่เราได้ทำการละลายลงไปเมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อเราทำการคนกะปิกับน้ำซาวข้าวที่เราทำการผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วในการลดราดนะครับเราจะลดราดทุกๆเจ็ดวันนะครับสำหรับน้ำกะปิที่ผสมน้ำซาวข้าวนี้นะครับ เราจะใช้นะครับเพื่อนในนี้มีน้ำกะปิที่ผสมกับน้ำซาวข้าวอยู่จำนวนห้าลิตรนะครับเราจะใช้ประมาณหนึ่งลิตรนะครับเพื่อน มาผสมกับน้ำเปล่านะครับจำนวนห้าลิตรครับ แล้วหลังจากนั้น คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับระหว่างน้ำกับน้ำกะปิและก็น้ำซาวข้าวที่ผสมกันอยู่นะครับ แล้วนำไปลดราดต้นโหระพาต้นกะเพรานะครับที่เราทำการตัดแต่งหรือว่าต้นโหระพาและต้นกะเพราที่งามๆก็สามารถลดราดได้นะครับแล้วก็ต้นพืชของเราที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าเราต้องการจะบำรุงนะครับทำให้รากสมบูรณ์รากหาอาหารได้เร็วขึ้นนะครับและใบของพืชนะครับเขียว ใบใหญ่ขึ้นแล้วก็นะครับเราก็จะได้เก็บมารับประทานได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการลดราดและวิธีการตัดแต่งต้นไม้หรือว่าต้นกะเพราและต้นโหระพากันต่อครับ สำหรับต้นกะเพราดำต้นนี้นะครับเพื่อนๆดูออกดอกเยอะเลยนะครับเราก็ทำการตัดแต่งก่อนที่จะลดน้ำปุ๋ยลงไปนะครับ ตัดแต่งดอกออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าดอกแก่ก็จะทำให้ใบของ กะเพรานะครับหรือว่าใบของต้นโหระพาต่างๆนะครับก็จะเล็กลง ที่เราตัดดอกออกให้หมดนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้บำรุงแต่ใบนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัดให้หมดครับ เดี๋ยวยอดหรือว่าใบของพืชก็จะใหญ่ขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราจะทำการลดด้วยน้ำกะปินะครับแล้วก็น้ำซาวข้าวที่เราทำการผสมลงไปนะครับลดราดไปเลยครับ เราจะลดราดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ เริ่มแก่แล้วนะครับเราตัดแต่งเอา ดอกออกให้หมดเลยครับเพื่อนๆ เพื่อว่าจะได้แตกยอดออกมาใหม่นะครับแล้วเราก็จะได้ทำการบำรุงด้วยปุ๋ยของเรานะครับ กรรไกรนี่นะครับตัดแต่งง่ายครับไม่ต้องไปซื้อหาอะไรมานะครับในกรรไกรแบบนี้นะครับตัดแต่งต้นโหระพาต้นกะเพราง่ายๆเลยครับนะ ตัดให้หมดเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ลดราดด้วยปุ๋ยที่เราทำมาเนี่ยนะครับกะปิกับน้ำซาวข้าวครับ ส่วนกะปิที่ผสมลงไปในน้ำซาวข้าวนี้นะครับเมื่อเราทำการผสมแล้วนะครับเราไม่สมควรเก็บไว้นะครับเราจะต้องใช้ให้หมดภายในคราวเดียวนะครับแต่ถ้าน้ำซาวข้าวอย่างเดียวไม่เน่าเสียนะครับแต่ถ้าเป็นกะปิลงไปด้วยนะครับอาจจะเน่าเสียเราจะใช้ภายภายในวันเดียวหรือคราวเดียวให้หมดนะครับเนี่ยเราก็ลดราดสวนของเรานะครับเพื่อนใส่ลงไปเลยครับน้ำห้าลิตร ต่อน้ำยานี่นะครับจำนวนหนึ่งลิตรนะครับคนให้เข้ากันครับ ลดราดไปเลยครับนะต้นโหระพางามๆแบบนี้เราก็บำรุงเพื่อให้ใบใหญ่ขึ้นนะครับ ลดราดอาทิตย์ละครั้ง ต้นเล็กต้นน้อยนะครับที่แตกดอกแบบนี้นะครับต้นกะเพรากะเพราดำกะเพราขาวนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เราตัดแต่งให้หมดเลยครับในการแตกดอกเราจะไม่เอาไว้นะครับเพราะว่าจะทำให้ต้นโทรม เมื่อเราตัดแต่งเสร็จพืชที่อยู่ในกระถางแบบนี้นะครับเพื่อนไม่ต้องลงดินก็ได้นะครับเราก็ลดราดไปด้วยกะปิที่ผสมด้วยน้ำซาวข้าวนะครับลดราดไปอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะครับเพื่อน ในการลดราดเพื่อบำรุงต้นพืชของเรานะครับด้วยกะปิและน้ำซาวข้าวในวันนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆอาจจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ลดราดไปเลยครับบำรุงต้นพืชของเรา ให้ใบเขียวขึ้นนะครับใบใหญ่ขึ้นแล้วก็รากหาอาหารได้เร็วขึ้นนะครับ และคลิปนี้นะครับในการบำรุงต้นพืชด้วยกะปิและน้ำซาวข้าวนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆเพื่อได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผม ลดลาดไปเลยครับให้ใบพืชของเราใหญ่ขึ้นรากหาอาหารได้เร็วขึ้นครับจากน้ำซาวข้าวและกะปิที่ผสมกัน